อีสานวันละคำวันนี้เสนอคำว่า งึด คำว่า งึด หมายถึงการคาดไม่ถึงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หรือแปลกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในภาษาอังกฤษนั้น เรียกว่า amazing fantastic it's unbelievable ในทำนองนั้น อาจใช้กับเหตุการณ์ การกระทำ หรือพฤติกรรมของคนอื่นก็ได้ เช่น ไม่คิดว่าจะทำได้ แต่เขาก็กลับทำได้ ในพฤติกรรมนั้น อาจจะถูกหรือผิดก็ได้เป็นต้น งึด แปลว่าน่าอัศจรรย์ งึดหลาย น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง งึดงอหม้อแตก น่าอัศจรรย์เป็นที่สุดที่จะหาเปรียบเปรยไม่ได้ ตอนต่อไป เสนอคำว่า พะนะ อีสานวันละคำวันนี้เสนอคำว่า พะนะ พะนะ เป็นคำต่อท้ายประโยคที่เน้นย้ำข้อความที่กล่าวไป มีน้ำหนักหลายขึ้น โดยเจาะจงมุ่งไปยังสรรพนามบุรุษที่สามคือบุคคลที่เฮาเว้าพื้น โอ้ กล่าวถึง เพื่อยืนหยัดว่าเขาเธอ ท่าน หรือมัน ได้กล่าวจังสั้นจริง คำว่าพะนะ กระแปลหรือเปรียบเทียบตรงกับภาษาไทยกลางว่า ว่า วะ นะ อะ เช่น มื้ออื่นอ้ายสิเล่าว่าสิพาไปเก็บเห็ดพะนะ แปลว่า พรุ่งนี้พี่ศรีแกจะพาไปเก็บเห็ดวะ หรือว่า พรุ่งนี้พี่ศรีจะพาไปเก็บเห็ดนะอะ แต่คำนี้มักจะเน้นความหมาย เน้นย้ำกระเดียดประชดประชันนิดๆ พะนะ